ข้ามขัวบ้านท่างามบางเยี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ ข้ามขัว ข้ามขัวกัน เบิ่งแน่ทางก็ได้ ตั้งแต่สาวแตยังบ่ทันได้เกิดเด้อ ขัวอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ เก่ามากแล้วจ้า อนุรักษ์ไว้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาไปธาตุเมืองเก่า ไปชมสถานที่ธาตุเมืองเก่าของประเทศลาวเฮาเนาะ วัดวาอารามของประเทศลาวจ้า ไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขี่รถเลาะชมนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็น้ำโขงนะคะ แม่น้ำโขงสวยงามมากค่ะ สวยบ่คะพี่น้อง วัดอยู่ธาตุเมืองเก่าเด้อนี่นะ วัดธาตุเมืองเก่าจ้า ธาตุเมืองเก่าพี่น้อง สวยบ่ นี่แหละเกิดมาสาวแตก็สิไปเที่ยวอยู่แต่นี่แหละ บุญธาตุเมืองเก่าเด้อพี่น้อง วัดวาอารามก็สิประมาณนี้แหละเนาะ วัดธาตุเมืองเก่าเฮานี่ บ่าวแอขึ้นไปกราบไปไหว้นะคะ บ่าวแอขึ้นไปก่อนจ้า เฮามาพาชมบริเวณทางขึ้น มีอยู่แล้วประมาณสี่คน รอให้เพิ่นออกมาก่อนเนาะ แล้วเฮาจั่งสิเข้า เพิ่นเฮ็ดพิธีเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดพิธีอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดวิธีอยู่กับวิธี นี่เจ้าศรีโคตรบ้านเมืองเก่าเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็บ้านจำลองเมืองเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พาเลาะชมเนาะ บ้านจำลองสวยงามเนี่ยพี่น้อง ตั้งแต่สาวแตยังบ่ทันได้เกิดเด้อนี่เด้อ ใหญ่มาก็เห็นเลยว่าซั่นซะ ใหญ่มาก็เห็นเลย นี่สัญลักษณ์นี่แหละ มาฮอดธาตุเมืองเก่าแล้วจะเห็นแบบนี้แหละ ผ่านนี่ก็สิฮู้เลยว่า เออ ฮอดธาตุเมืองเก่าแล้ว มีบ้านจำลองสวยๆ